สำนักงานเกษตรอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี
สำนักงานเกษตรอำเภอดอนมดแดงนะครับ ก็จะได้แนะนำในส่วนของ ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน ของอำเภอดอนมดแดง โดยเฉพาะกลุ่มนี้นะครับ ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ดำเนินการมาหลายปีแล้ว แล้วก็เป็นที่ยอมรับของพี่น้องในชุมชน เป็นจำนวนมากนะครับ ในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชน ถือว่าเป็นศูนย์ข้าวชุมชนที่มี คุณภาพในการบริหารจัดการที่ดีนะครับสำหรับศูนย์ข้าวนี้นะครับผมก็จะพา ท่าน ไปแนะนำให้รู้จักนะครับ เป็นศูนย์ข้าวชุมชนที่มีคุณภาพของตำบลคำไฮใหญ่นะครับ อยู่ที่บ้านหนองหินหมู่ที่ห้านะครับ เป็นศูนย์ของท่านประธานฉลวยกุมพันธ์นะครับ ก็ เชิญเลยครับ
ปัญหาหนึ่งของชาวนาส่วนใหญ่ในปัจจุบัน คือ เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีนั้นขาดแคลนและมีราคาค่อนข้างสูง ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลคำไฮใหญ่ เป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีการผลิตข้าวพันธุ์ดีจำหน่ายให้แก่คนในชุมชน นอกจากนั้นยังจำหน่ายให้กับเกษตรกรหรือหน่วยงานอื่นๆนอกชุมชน ที่นี่ใช้วิธีการตลาดนำการผลิต สามารถยกระดับรายได้และให้ชาวนามีรายได้ที่มั่นคงอีกด้วย หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกษตรกรปลูกข้าวแล้วได้ผลผลิตที่ดี คือเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี มีคุณภาพ และมีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ซึ่งจะทำให้ปลูกข้าวไปแล้ว ข้าวงอกงามและมีผลผลิตต่อไร่สูง ซึ่งกรมการข้าวได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรวมตัวกันจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชน เพื่อใช้เป็นรากฐานสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าว โดยมุ่งเน้นการผลิตและการกระจายเมล็ดพันธุ์ดี เปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการพัฒนาข้าวด้วยตนเอง ช่วยให้ชุมชนและองค์กรชาวนาเกิดความเข้มแข็งยั่งยืน รวมทั้งมีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีวัตถุประสงค์คือเป็นศูนย์กลางในด้านการพัฒนาการผลิตข้าวในชุมชน รวมทั้งพัฒนาและส่งเสริมชาวนาให้มีความสามารถในการผลิต การจัดการผลผลิตและการกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีไว้ใช้อย่างเพียงพอและต่อเนื่อง เพื่อสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ เป็นศูนย์กลางการผลิตและการกระจายพันธุ์ดี การพยากรณ์เตือนภัยการระบาดของศัตรูข้าว การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าว และบริการข้อมูลข่าวสารในด้านต่างๆ ให้กับเกษตรกรในชุมชน รวมทั้งการบริการเครื่องจักรกลการเกษตรให้แก่สมาชิก สุดท้ายแล้วศูนย์ข้าวชุมชนยังต้องเป็นศูนย์กลางการอนุรักษ์ ฟื้นฟูวัฒนธรรม ประเพณีเกี่ยวกับข้าวและชาวนา เพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชน รวมทั้งร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและรักษาระบบนิเวศในนาข้าว
ครับ สวัสดีครับ กับผมฉลวยกุมพันธ์ ประธานกลุ่มศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน ผ ครับในส่วน ผลประโยชน์ของกลุ่มที่ได้รับนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเรามีสมาชิก ศูนย์เนี่ย ผู้ผลิตเนี่ยประมาณสามสิบท่าน เราได้ประสาน เอ็ม โอ ยู กับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานีนะครับ ในในการเป็นตลาด นำการผลิต มันทำให้เราผลิตแล้วไม่เสี่ยง ในเรื่องของการขาดทุน แล้วก็ทำเรื่อยๆมานะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีสมาชิกอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดท่านนะครับ ราคาประเมิน ต่อไร่แล้วนี่อยู่ที่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ นะครับผลที่ได้จากที่เราขยายผลจากสมาชิกสามสิบท่านเนี่ย เข้าร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับประมาณสามร้อยไร่เดี๋ยวนี้เราขยับเนื้อที่เพาะปลูก นะครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ไร่นะครับคาดว่าจะได้รับผลประโยชน์ ในการขายข้าวให้กับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตันตันละประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับก็ถือว่าพี่น้องในชุมชนตำบลคำไฮใหญ่ ได้รับประโยชน์เป็นอย่างสูงสูงสุดนะครับ ถ้าเหลือเป้าจากการผลิตเนี่ยเราก็จะมาแปรรูปเป็น เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวในชุมชนจำหน่ายให้กับชุมชนขยายให้กับชุมชนเหลือก็ส่งจำหน่ายเครือข่าย หรือว่า ตามผู้ประกอบการโดยทั่วไป แต่ ในภาพรวมแล้วผลผลิตต่อไร่เนี่ย ที่ศูนย์ตั้งเป้าซื้อคืนเนี่ยมันจะ ไม่พอเนื่องจากปัญหาสาเหตุ อุปสรรคในเรื่องของดินฟ้าอากาศฝนฟ้าอาจจะแห้งแล้งอาจจะไม่ได้เป้าแต่ถ้าปีไหนได้เป้าเราก็จะผลิตเป็น เมล็ดพันธุ์ข้าวของชุมชนนะครับในส่วนของ กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ชุมชนตำบลคำไฮใหญ่ของเรา
รวมภาพกิจกรรมการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน ตำบลคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี
ตรงกลาง ตรงกลางแค่ ปีกว่า อืมค่อยๆมา ปีกว่า